สวัสดีค่ะ หมอพรชนก วันทนากรนะคะ เป็นกุมารแพทย์ด้านพัฒนาการและพฤติกรรมเด็กค่ะ โรงพยาบาลรามาธิบดี Chakri Naruebodintr สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ค่ะ วิธีการในการสอนเด็กๆล้างมือนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ เราก็ต้องทำให้การล้างมือเป็นการล้างมือที่สนุกก่อนอื่นเลยนะคะ เรานะคะผู้เป็นผู้ปกครองเนี่ยเราควรจะทำเป็นตัวอย่างก่อน เพราะว่าเมื่อเด็กๆเห็นคนใกล้ชิด เห็นคุณพ่อคุณแม่ทำนะคะ เด็กๆก็อยากจะเรียนรู้และก็อยากจะเลียนแบบที่จะทำตาม โดยวิธีการล้างมือที่ถูกต้องนะคะ เราควรจะใช้สบู่และก็ล้างน้ำนะคะ ใช้เวลาอย่างน้อยๆประมาณ 20 วินาที เทียบง่ายๆก็คือว่าร้องเพลง Happy Birthday 2 รอบก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะชวนเด็กๆล้างมือนะคะ เราก็อาจจะชวนลูกล้างมือไป แล้วก็ชวนเขาร้องเพลงไปด้วย ก็ได้เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถที่จะบอกเด็กๆให้ได้รู้ถึงความสำคัญของการล้างมือว่าทำไมในยุคนี้ทำไมเราถึงต้องล้างมือบ่อยๆ เพราะว่าเชื้อโรคมันติดอยู่ที่มือเรานี่เอง ในเด็กเล็กๆนะคะ ที่เขายังไม่เข้าใจมากนักเนี่ยเราอาจจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ทำให้เป็นเรื่องสนุก พอเขาเห็นทุกคนในบ้านทำเขาก็จะเลียนแบบและอยากจะทำเหมือนกัน ส่วนในเด็กโตขึ้นมาหน่อย เช่น เด็กโตอายุอาจจะมากกว่า 3 ขวบอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะสามารถบอกเหตุผลให้เขาฟังได้ง่าย ๆนะคะ ว่าความจำเป็นที่เราจะต้องล้างมือเนี่ยคืออะไรนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาเจ้าตัวเชื้อโรคที่มันติดอยู่ที่มือเราเนี่ยออกไป เราอาจจะสอนเขาผ่านนิทานก็ได้นะคะ อ่านหนังสือนิทานที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเชื้อโรค ความอันตรายของเชื้อโรค หรือว่าแม้กระทั่งนิทานเกี่ยวกับโควิดเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะเลยนะคะ เราก็อาจจะเล่าให้ลูกฟังได้ หรืออาจจะดูแอนิเมชันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีคลิปการ์ตูนแอนิเมชันที่สอนเกี่ยวกับเรื่องโควิดเยอะแยะเหมือนกันเลยนะคะ ก็ชวนลูกๆดูนะคะ แล้วเด็กๆก็จะได้เข้าใจว่าความจำเป็นที่เราจะต้องล้างมือกันบ่อยๆในยุคนี้ เพราะอะไร แล้วเขาก็จะยอมทำความร่วมมือมากขึ้นค่ะ